สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มีพัสดุมาหนึ่งชิ้นนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่า เอ่อ ข้างในเป็นอะไรนะครับ นี่ มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เพิ่งมาจากญี่ปุ่นนะครับ ขนส่งแฟลชมาส่งเมื่อตะกี้นี่เองครับ บินจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ แกะเลยแล้วกันนะครับ ฝนตกนะครับข้างนอก อากาศแน่นอนมากเลย มาดูกันนะครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับไฟท้ายนะครับ ตรงนี้ เหนียวมากเลยนะครับ แพ็คพัสดุมา นี่ น่าจะเป็นอะไหล่ไฟท้ายนะครับตัวนี้ นี่ครับ อะไหล่ไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย อ๋อ เป็นไฟท้ายแท้ศูนย์ของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ผมแกะข้างในให้ดูกันครับ ดูก่อน นี่ฮะ เป็น เป็นเลนเลี้ยวนะครับ เป็นเลนเลี้ยวของไฟเลี้ยว อีซูซุ จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ นี่ ข้างใน สวยมากเลยนะครับ เหมือนจะเป็นของใหม่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ ใสมากเลย นี่ มีมาสองอันนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวานะครับ มีมาสองอัน แล้วก็ข้างในกล่องก็มี นี่นะครับ มีน็อตมาสองชุดนะครับ น็อตตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สองชุดนะครับ น็อตมีมาสองชุด นี่ ผมจะให้ดูว่าไฟท้ายเป็นลักษณะไหนนะครับ นี่ นี่คือใบคู่มือที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ ไฟท้ายก็ตัวนี้เหมือนจะใส่จีก้านะครับ เป็น Isuzu จีก้าของญี่ปุ่นนะครับ เป็นเลนตัวนี้นะครับ เป็นเลนไฟเลี้ยวตัวนี้ครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นสีส้มนะครับ รุ่นนี้น่าจะ เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ เป็นรุ่นรุ่นที่ยังไม่ใช่เลนใสนะครับ เป็นเล่นเป็นเป็นเป็นรุ่นเลนสีอยู่เลยนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ มี เอ่อ สินค้ามาใหม่นะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ มีทับทิมพร้อมเลยครับ ตัวนี้ทับทิมสีแดงตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้เป็นเป็นเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นเลนเลี้ยว ก็คือว่าเสียบขั้วหลอดตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ไฟเลี้ยวได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า มาจากญี่ปุ่นเพิ่งมาจากญี่ปุ่นเลยครับ ตัวนี้ แกะให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ